วันที่ หก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กาญจนาบุญประเสริฐ ดาราวัยรุ่นดวงดาวที่แจ้งเกิดในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ จากหนังเรื่องสวัสดีคุณครู พร้อมๆกับจารุณีสุขสวัสดิ์ได้พลันเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ กาญจนาบุญประเสริฐคือชื่อนามสกุลจริง เธอมีชื่อเล่นว่าน้องนา เกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ปีฉลูที่ฝั่งธนบุรี เป็นบุตรีคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องสี่คนของคุณพ่อสมศักดิ์คุณแม่ทองหล่อบุญประเสริฐ จบการศึกษาจากโรงเรียนสตรีสมบูรณ์วิทยา ซึ่งยุบไปหลายสิบปีแล้ว กาญจนาบุญประเสริฐเคยประกวดนางงามปากลัดได้รางวัลชนะเลิศมาครอง จึงเป็นเครื่องการันตีได้ดีว่าความสวยเปล่งปลั่งของเธอนั้นไม่ธรรมดา น้องนากาญจนาบุญประเสริฐผู้มีหน้าตาจิ้มลิ้ม ดวงตากลมโต หุ่นอรชรอ่อนแอน ทุกสัดส่วนมีความสวยแฝงอยู่ ได้รับการชักนำเข้าสู่วงการบันเทิงจากสุชาวพงษ์วิไล โดยพาเธอไปฝากฝังไว้กับดาวน้อยศรีบุญเรือง แห่งศรีบุญเรืองฟิล์มค่ายหนังที่สร้างดาราระดับแถวหน้าอย่างจารุณีสุขสวัสดิ์และกาญจนาบุญประเสริฐก็เริ่มแสดงหนังมาพร้อมๆกับจารุณี โดยแจ้งเกิดอย่างสวยงามจากเรื่องสวัสดีคุณครูตามมาด้วยเรื่องโรงเรียนดงนักเลงในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยเธอมักจะได้รับบทเป็นนางรองหรือเพื่อนนางเอก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กาญจนาบุญประเสริฐได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องบุษบากากัน ซึ่งมีจักรมหาชัย นวรัตน์ยุตนันท์แสดงนำจารึกสงวนพงษ์กำกับ ต่อมากาญจนาบุญประเสริฐก็ได้แสดงเรื่องบ้านไร่นาเราในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ของเรืองแสงทองภาพยนตร์นำแสดงโดยสรพงษ์ชาตรี นันทนาเงากระจ่าง วิยดาอุมาริน พินโยปานนุ้ย กาญจนาบุญประเสริฐ เป็นต้น โดยมีชรินทองสิงห์เขียนบทและกำกับการแสดง สมานเสมมีสุขอำนวยการสร้าง ตัวอย่างผลงานอีกเรื่องของกาญจนาบุญประเสริฐก็คือเรื่องเทพธิดาดอยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นำแสดงโดยไกรสอนแสงอนันต์และนวรัตน์ยุตนันท์แสนยากรกำกับจิรวรรณกัมปนาแสนยากรอำนวยการสร้าง นอกจากจะเล่นหนังแล้ว กาญจนาบุญประเสริฐก็รับงานเดินแบบแฟชั่นด้วย แม้ว่าเธอจะไม่โด่งดังเปรี้ยงปร้างเหมือนจารุณีสุขสวัสดิ์ที่เริ่มงานแสดงพร้อมๆกัน แต่ครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เธอก็ถูกปล่อยข่าวเช้าว่าน้องนาขายตัวหาเงินครั้งละ สามพัน บาทบ้าง ห้าพัน บาทบ้าง โดยเรื่องนี้มีบันทึกในนิตยสารภาพยนตร์บันเทิงฉบับวันที่ สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ซึ่งกาญจนาบุญประเสริฐได้เผยถึงเรื่องนี้โดยกล่าวกับคอลัมนิสต์ว่าพี่ลองคิดดูสิคะ ใครจะไม่กลุ้มใจ มีคนไปปล่อยข่าวว่าน้องนาขายตัว หาเงินครั้งละ สามพัน บาทบ้าง ห้าพัน บาทบ้าง อย่างนี้ก็แย่สิ เสียชื่อเสียงหมด แล้วทราบต้นตอของข่าวหรือเปล่าครับว่ามาจากไหน ไม่ทราบสิคะ ถ้าทราบว่าใครพูดแล้วก็คงไม่ต้องกลุ้มใจหรอก น้องนาอยากจะกระชากคอคนคนนั้นมาถาม มาพูดกันให้รู้เรื่องว่ามีจุดประสงค์อะไรที่ปล่อยข่าววันนี้ น้องนากล้าท้าเลยว่าใครที่เคยกับน้องนามายืนยันได้เลยที่ไหนเมื่อไหร่ น้องนาพร้อมเสมอ เราก็มีกินมีใช้เรื่องอะไรต้องทำตัวเสียหายเสื่อมเสียเกียรติตัวเองถึงขนาดนั้น น้องนาเชื่อว่าตัวน้องนามีความดีพอ ไม่คิดที่จะทำอะไรต่ำๆพันนั้น จึงอยากจะรู้นักว่าใครที่คุยว่าเคยซื้อน้องนาในราคา สามพัน ห้าพัน ความจริง ลำพังตัวน้องนาเองไม่ต้องสนใจเรื่องนี้ก็ได้เพราะตัวเราก็ย่อมรู้ตัวเราดีว่าเป็นยังไงแต่พี่ลองคิดดูสิคะพ่อแม่ของน้องนาล่ะท่านก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานทำท่านจะเสียใจและอับอายแค่ไหนเมื่อมีข่าวเข้าหูว่าลูกของท่านหากินทางนี้พอหนักๆเข้าก็มีคนโทรศัพท์มาติดต่อถึงที่บ้านจะขอเช่าน้องนาเป็นเดือนพอได้ยินเท่านั้นแหละมันปวดถึงหัวใจเห็นน้องนาเป็นตัวอะไรเห็นเป็นสินค้าจะซื้อจะขายก็ได้อย่างนั้นหรือทุกวันนี้น้องนาเลยเป็นโรคผวาโทรศัพท์ไม่ค่อยกล้ารับด้วยตัวเองกลัวจะเจอไอ้เสียงบ้าๆอีกผู้สัมภาษณ์ให้ความเห็นว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะว่ามีคนมาหลงรักเธอแต่จีบไม่สำเร็จสักรายด้วยความโมโหก็เลยอาจจะแกล้งปล่อยข่าวให้เสียหายเล่นเป็นการแก้แค้นก็เป็นได้กาญจนาบุญประเสริฐเล่าต่อไปว่าโธ่พี่เรื่องที่ใครมาชอบน้องนามันก็อาจจะมีในสังคมนี้เราไม่รู้หรอกว่าใครชอบเราเกลียดเราบ้างและมันเป็นความผิดของน้องนาหรือที่ไม่ชอบคนเหล่านั้นคนเราน่ะจะคบกันอย่างเพื่อนฝูงพี่น้องดีกว่าที่จะมุ่งมั่นคบกันในทางชู้สาวอย่างนี้น้องนาก็แย่สิใครมาชอบน้องนาเราก็ต้องชอบเขาตอบอย่างนั้นเหรอน้องนาขอเถอะค่ะใครที่เป็นคนปล่อยข่าวนี้มาเจอหน้าคุยกันดีกว่าอย่ารังแกผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้น้องนาอยากรู้เหมือนกันว่าเราไปทำอะไรให้เขาเดือดร้อนสำหรับมุมมองต่อชีวิตในวงการบันเทิงแม้กาญจนาบุญประเสริฐจะอยู่ในวัย สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีและเข้าวงการได้เพียง สองถึงสาม ปีในตอนที่ให้สัมภาษณ์แต่ก็นับว่าเธอเข้าใจโลกไม่น้อยเมื่อถูกถามว่าเธอคงจะแสดงหนังไปอีกนานใช่ไหมครับเธอตอบว่าไม่แน่ค่ะถ้ามีงานที่ดีกว่านี้ก็อาจจะเลิกอ้าวทำไมล่ะครับก็อยากมีงานที่มั่นคงทำการแสดงหนังเป็นงานที่ไม่แน่นอนถ้ายังมีผู้จ้างก็ไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีงานที่ดีกว่านี้ได้เป็นนางเอกหนังมีความรู้สึกว่าเป็นงานที่จะต้องทำเป็นหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบมีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มีโอกาสเข้ามาสู่วงการบันเทิงก็รู้สึกดีบ้างไม่ดีบ้างค่ะดีอย่างไรครับที่ว่าดีได้มีประสบการณ์ในการทำงานเพิ่มขึ้นอีกชีวิตมีโอกาสได้เรียนรู้แล้วที่ไม่ดีล่ะครับก็บอกไม่ถูกค่ะแต่มีความสำนึกว่าวงการนี้บางครั้งก็แห้งแล้งน้ำใจชอบคนกาญจนาบุญประเสริฐโลดแล่นบนถนนบันเทิงจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ จนมาถึงต้นต้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แค่เพียง สี่ ปีเท่านั้นจู่ๆเหตุการณ์สุดเศร้าก็เกิดขึ้นกับดาราดาวรุ่งสาวสวยน้องนากาญจนาบุญประเสริฐพลันเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เธอจากไปในวัยเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้นหลายคนเชื่อว่าถ้าเธอไม่จากไปก่อนวัยอันควรเสียก่อนกาญจนาบุญประเสริฐยังมีโอกาสโด่งดังยิ่งขึ้นไปอีกหากได้รับบทที่โดดเด่นประทับใจอีกหลายๆเรื่อง สี่สิบ กว่าปีที่จากไปชื่อของกาญจนาบุญประเสริฐยังคงไม่เลือนหายไปจากใจของแฟนหนังแฟนละครขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงและภาพจากนิตยสารอนุทินคู่ชีวิตดารานักร้องนิตยสารภาพยนตร์บันเทิงขอบคุณภาพจากเพจ Thai Movie Posters ขอบคุณมากครับ